กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีผู้ชาย ชอบดูหนัง กับผู้หญิง เล่นเกม วันนี้เขาแตกแยกกันตรงไหน คือคนนั้นเล่นโทรศัพท์ อันนี้เขาดูทีวี อ้อ หญิงเล่นทีวี นะ นี่คือหนัง นิทานเรื่องนี้ ชื่อเรื่องว่า กระบี่ทองแดง แดงกระบี่ แล้ว เขาก็จะย้อนเวลากลับไป ย้อนเวลา ย้อนเวลา ย้อนเวลาจนถึง ปีที่เขาโต พี่สองพี่น้องคนนี้เขาก็โตแล้วตอนนี้ เขาก็ดูหนัง อยู่ จน มีวันหนึ่ง เขาดูหนัง แล้วเขาก็บอกว่า ข้าข้าดูหนังแล้วก็พาไป นี่ หนัง หนังเขา อืม
ทำลายป้ายวิญญาณก็เหมือนกับทำลายศพสกุลเจียจะไม่ยอมรับความ
ถ้า นิทานเรื่องนี้สอนรู้ว่า อย่าเต้น อย่าดูหนังให้มาก เพราะจะเกิด การดูไม่คาดคิด ขอบคุณครับ